คุณลุงอ่ะจะใส่เสื้อตัวเดิมเหมือนครั้งที่แล้วครั้งแรกที่มาเหมือนกับไปทำอะไรมาเสื้อมีรอยสกปรกเปื้อนๆเลอะๆแต่พอครั้งที่3เนี่ยสิคะ มันก็เลยกลายว่าโอ้โห มีลูกค้าท่านหนึ่ง มาทานที่ร้านนะคะ ก็เป็นคุณลุง ที่อยู่ในชุดของ ขับซาเล้งขี่ซาเล้งมานะคะแล้วก็เนื้อตัวมอมแมมมากอะค่ะขมุกขมัวมาสั่ง เนื้อตุ๋นเกาเหลาเนื้อตุ๋นที่ร้านลั่นเนี่ยทาน แล้วก็ คุณลุง เจ๋งมากเลยเนาะเพราะว่าแถวเนี้ยร้านเราเนี่ยราคาค่อนข้างสูงอะค่ะ สำหรับ อาหารประเภทเนื้อตุ๋นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณลุงก็มาทานครั้งแรก ก็เราก็ดูแลคุณลุงอย่างดีอะค่ะ เป็นลูกค้าของเราคนหนึ่งเหมือนกับทุกคน นะคะ แล้ววันที่สองคุณลุงก็มาอีก แต่วันแรกน่ะ คุณลั่นเนี่ยเขาเห็นแล้วเขาก็แบบจึ๊กนึงว่าโอ้โหคุณลุงจะมีรายได้ขนาดไหนนะมากินของเราได้ขนาดนี้เราต้องแบบใส่ให้คุณลุงเยอะอะค่ะก็ ให้เขาอิ่มให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอครั้งที่สองคุณลุงมาอีก แล้วก็มาในชุดเดิมนะคะ มาทานอีกเหมือนเดิมสั่งเหมือนเดิมนั่งโต๊ะเดิมแล้วครั้งนี้เนี่ย พี่อะเดินไปบอกคุณลุงว่าโต๊ะเนี้ยร้อน คุณลุงจะเปลี่ยนโต๊ะนั่งไหมคะเพราะว่าตรงเนี้ยแดดมันส่องละนะคุณลุงก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณลุงก็เอากระดาษออกมาแล้วก็นั่งจดนั่งเขียนทำงานของตัวเองไป ทำไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วพอของที่คุณลุงสั่งมาเกาเหลามาคุณลุงก็ทานปกติ แล้วเขาก็มีการคุยกันกับคุณลั่นนะคะคุยกันบ้างตลอด นะคะแล้วก็พอครั้งที่3คุณลุงก็มาอีกแต่คราวนี้พี่ไม่อยู่แต่คุณลั่นอยู่ เขามาในชุดของตำรวจเลยค่ะมาเต็มยศเลยแล้วก็ขี่รถ ของตำรวจมา รถเหมือนรถมอเตอร์ไซค์จราจรเงี้ยค่ะ แล้วก็มานั่งทานปกติเลยเราก็ตกใจไงคะแล้วก็อุ๊ย คุณลุงเป็นตำรวจนี่นาอะไรอย่างเงี้ย มาทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ หรือว่าจะมาสืบอะไรหรือเปล่า ไปสืบจากตรงอื่นมาแล้วมาทานที่เราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คิดกันไปเรื่อยๆขำๆ เพราะว่าแต่ของเราอ่ะไม่มีอะไรให้ผิด นะคะ มันไม่ได้ใส่ส่วนผสมที่มันพิเศษอะไรที่แบบทานแล้วมันหัวเราะเฮฮาอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีนะคะ ของเราไม่มี เท่าที่ทราบมาพอเราเห็นเราก็เลยถามลูกน้องว่ารู้จักคุณลุงไหม เขาบอกว่าคุณลุงอ่ะเป็นตำรวจแถวนี้ แต่เขาก็ไม่ได้รู้ยศหรอกนะคะ ก็พอถามไปถามไปอ๋อเป็นรองสารวัตรจราจร แล้วคุณลุงเนี่ย ใกล้จะเกษียณแล้ว นะคะใกล้จะเกษียณแล้วก็ รับทำงานทุกอย่าง บ้านคุณลุงก็ใหญ่โตเลยล่ะนะคะ แต่ว่าเราก็ เห็นว่าคุณลุงสู้งานเนาะอะไรอย่างเงี้ยคุณลุงจะทาน 90 บาท ก็คือน้ำ10 บาท นะคะ เพราะว่าเกาเหลาเราขายอยู่ที่ 80 บาท ก็จัดว่า ก็ว่าแพงสำหรับตรงนี้นะคะ ราคาค่อนข้างสูงแต่เราใช้เนื้อ ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทานของเราน่ะอิ่มคุ้มราคา เราก็คิดว่าคุณลุงอาจจะ ชอบตรงที่ว่าทานแล้วอิ่มอะค่ะ ร้านลั่นเนื้อตุ๋นปลาเด้งเนี่ยค่ะ เพิ่งเปิดได้เดือนกว่าๆเองนะคะ อยู่ที่ศูนย์รถยนต์ซูซูกิ 5 แยกเกาะยอนะคะ ก็เปิดจันทร์ถึงเสาร์ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ